สรุปการดำเนินงานการจัดบริการสวัสดิการสังคมในจังหวัดปทุมธานี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีภารกิจเกี่ยวกับการให้บริการสวัสดิการสังคม การสังคมสงเคราะห์แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ คนไร้ที่พึ่ง ผู้ประสบปัญหาทางสังคม โดยการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาในรูปแบบของสถานสงเคราะห์ และการประสานงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนและท้องถิ่นจัดสวัสดิการสังคม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่มีปัญหาทางสังคมสามารถดำรงชีวิตและพึ่งตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ โดยมีหน่วยงานบริการสวัสดิการสังคมอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นพื้นที่ตั้งของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งให้บริการสวัสดิการสังคมแก่ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบสาม หน่วยงานดังนี้ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปทุมธานี ทำหน้าที่ศึกษา วิเคราะห์ รายงานสถานการณ์ทางสังคมและเศรษฐกิจ เพื่อการกำหนดนโยบายด้านสังคมในระดับจังหวัด สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการหนึ่ง เป็นหน่วยงานสนับสนุนทางวิชาการ เทคโนโลยี ข้อมูลสารสนเทศ ในด้านสวัสดิการสังคม และการพัฒนาสังคม ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดปทุมธานี ทำหน้าที่ประสานและสนับสนุนด้านการพัฒนาสังคม และจัดบริการสวัสดิการสังคมในพื้นที่ รวมทั้งจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และส่งเสริมเครือข่าย เพื่อให้เกิดระบบสวัสดิการสังคมแก่กลุ่มเป้าหมาย ให้สามารถพึ่งตนเองได้ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปทุมธานี เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาเดือดร้อน ให้การช่วยเหลือคุ้มครอง ฟื้นฟู เยียวยากลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคม โอ เอส ซี ซี ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานสงเคราะห์เยาวชนมูลนิธิมหาราช เป็นหน่วยงานที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กและเยาวชนชาย อายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่กำพร้า ไร้ที่พึ่ง ปัจจุบันมีเด็กอยู่ในการอุปการะจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชาย เป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือ คุ้มครอง และฟื้นฟูผู้เสียหายชาย ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่ตกเป็นเหยื่อจากกระบวนการค้ามนุษย์ อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป รวมทั้งผู้เสียหายที่มาในรูปแบบครอบครัว ปัจจุบันมีผู้รับบริการจำนวน ห้าสิบแปด คน แบ่งเป็นหญิง หก คน ชาย สี่สิบเก้า คน เด็กหญิง หนึ่ง คน และเด็กชาย สอง คน สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี เป็นหน่วยงานที่ให้บริการปัจจัยสี่และบำบัดฟื้นฟู คนไร้ที่พึ่งชาย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ปัจจุบันมีผู้รับบริการจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี เป็นหน่วยงานที่ให้บริการปัจจัยสี่และบำบัดฟื้นฟู คนไร้ที่พึ่งหญิง อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ปัจจุบันมีผู้รับบริการจำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า คน สถานสงเคราะห์คนไข้โรคจิตทุเลาบ้านกึ่งวิถีชาย เป็นหน่วยงานที่ให้บริการแก่คนไข้โรคจิตทุเลาชาย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีผู้อุปการะเลี้ยงดู ปัจจุบันมีผู้รับบริการจำนวน สี่ร้อยแปดสิบหก คน สถานสงเคราะห์คนไข้โรคจิตทุเลาหญิงบ้านกึ่งวิถี เป็นหน่วยงานที่ให้บริการแก่คนไข้โรคจิตทุเลาหญิง อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีผู้อุปการะเลี้ยงดู ปัจจุบันมีผู้รับบริการจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต เป็นหน่วยงานที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กชาย เด็กหญิง ที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ซึ่งกำพร้า ไร้ที่พึ่ง และสมควรได้รับการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยให้เด็กได้รับบริการปัจจัยสี่ และการพัฒนาการ ซึ่งประกอบด้วย ด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ปัจจุบันมีเด็กเข้ารับการอุปการะทั้งสิ้น สามร้อยหก คน แบ่งเป็นเด็กหญิง หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เด็กชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร เป็นหน่วยงานที่เป็นสถานรองรับเด็กหญิง อายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบแปด ปี ที่ถูกทารุณกรรม เสี่ยงต่อการกระทำผิด หรืออยู่ในสภาพจำเป็น ต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ โดยการให้คำแนะนำ ปรึกษา ช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครอง และเลี้ยงดูเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ให้ได้รับความปลอดภัย รอดพ้นจากปัญหาวิกฤตที่เผชิญอยู่ ปัจจุบันมีเด็กหญิงเข้ารับการอุปการะทั้งสิ้น แปดสิบสาม คน ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี เป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านการจัดสวัสดิการสังคมแก่ผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐาน โดยการให้บริการช่วยเหลือด้านปัจจัยสี่ บำบัด ฟื้นฟู และคุ้มครองสิทธิ์ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน แบ่งเป็นหญิง หกสิบห้า คน ชาย สามสิบห้า คน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มุ่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบปัญหา ผู้ด้อยโอกาส ได้ทันเวลา มีคุณภาพ อยู่ในสังคมอย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์